สวัสดีครับผมทอมมี่ในช่องที่ดินแบ่งขายนะครับ วันนี้ผมก็มีที่อีกหนึ่งแปลงนะครับมาแนะนำท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ จะอยู่ตำบลไทรใหญ่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับผม ถนนที่เรามองเห็นนี้ก็คือจะเป็นถนนผ่านหน้าแปลงนะครับเป็นถนนคอนกรีต กว้างแปดเมตรนะครับเป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับมีเหนือที่ สองไร่สามงาน ยี่สิบตารางวานะครับผม ขายอยู่ตารางวาละ สามพัน บาทนะครับ พร้อมออกค่าโอนค่าภาษีให้นะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับจะอยู่ติดกันนะครับ กับแปลงที่ผมลงไปนะครับจากคลิปที่แล้วแปลงที่ถมแล้วนะครับผม แปลงที่ถมแล้วแปลงนี้ก็คือจะเป็น ตารางวาละ ห้าพัน บาทนะครับ แปลงที่ยังไม่ถมนะครับ ก็ยังเป็นร่องสวนอยู่นะครับผม ขายตามสภาพนะครับขายตารางวาละ สามพัน บาทนะครับ ท่านใดสนใจนะครับอยากจะหาซื้อที่ ไว้ทำโกดังโรงงานราคาถูกๆนะครับ แถว ไทรน้อยนะครับก็เชิญแวะเข้ามาชมได้นะครับหรือจะโทรเข้ามาสอบถามได้ที่ เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สี่ หนึ่ง แปด สี่ หนึ่ง สอง สอง นะครับ ผมทอมมี่นะครับผม ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับผม มีสองแปลงให้เลือกนะครับแปลงที่ถมแล้วกับแปลงที่ยังไม่ถมนะครับ แปลงที่ถมแล้วเนื้อที่สองไร่สามงานสิบเก้าตารางวา ขายตารางวาละ ห้าพัน นะครับ แปลงที่ยังไม่ถม มีเนื้อที่สองไร่สามงานยี่สิบตารางวานะครับ ต่างกันหนึ่งตารางวานะครับผม แต่แปลงที่ยังไม่ถมขายอยู่ตารางวาละ สามพัน บาทนะครับ พร้อมออกค่าโอนค่าภาษีให้ ที่ดินนะครับจะติดถนนสองด้านนะครับ ติดถนนซอยสองด้านเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูถนน ซอยอีกเส้นหนึ่งนะครับ นี่จะเป็นถนนอีกเส้นหนึ่งนะครับผ่านหน้าแปลงนะครับเป็นถนนสาธารณประโยชน์เหมือนกันนะครับจะเลี้ยวตรงโรงงาน ตรงนี้จะเป็นโรงงาน ยางรถยนต์นะครับผม ก็เลี้ยวเข้ามาจากหน้าโรงงานเข้ามาประมาณ สี่ร้อยเมตรนะครับ ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ นี่คือแปลงที่ถมแล้วนะครับ ขายอยู่ตารางวาละ ห้าพัน เข้าไปนี้ก็จะเป็นบ้านนะครับผม ห่างจากโรงเรียนดีมากอุปถัมภ์ประมาณหนึ่งกิโลนะครับ ห่างจากถนนหลักเส้น สามสี่ศูนย์ บางบัวทองสุพรรณเข้ามา หนึ่งกิโลเมตรนะครับ ท่านใดสนใจอยากจะเข้ามาดูที่นะครับ นัดเจอกันตรงอบต.ไทรใหญ่ นะครับผมก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะได้พาทุกท่านเข้ามาชมที่ดินนะครับผม หรือโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ดูบรรยากาศนะครับผม บรรยากาศดีนะครับ วันนี้ผมทอมมี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม